สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงดาวแต่ละดวงที่มีการย้ายจะส่งผลกระทบต่อชาวราศีตุลอย่างไรบ้าง มารับฟังกันค่ะและการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี และหากท่านใดที่เคยผูกลัคนาแล้วอย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับ เพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วยการพยากรณ์นี้ก็จะแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์ในวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเมษายนดาวพระศุกร์ยังคงได้ตำแหน่งประเกษตรและอุจจาภิมุขอยู่ในภพเรือนปัตตนิในช่วงระยะนี้ก็เชื่อได้ว่าตัวท่านนั้นอาจจะมีเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำอะไรร่วมกับบริวารร่วมกับบุตรหลานยังคงเกิดขึ้นแล้วก็ก่อเกิดเป็นจุดที่จะเป็นโชคลาภให้กับตัวท่านค่ะ การทำงานเป็นทีมมักจะเกิดขึ้นสำหรับท่านแล้วก็สิ่งต่างๆก็ถือว่ายังเป็นจุดที่ตัวท่านนั้นยังคงได้รับผลประโยชน์อยู่ แต่ในภพเรือนซึ่งดาวตัวตนกุมร่วมอยู่มีดาวพระราหูและดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยไข้ของผู้ใหญ่ การต้องรักษาตัวการต้องเข้าโรงพยาบาล หรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับของท่าน หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับใครที่ไม่หวังดีต่อท่านจะมาใส่ร้ายใส่ความได้ในจุดนี้ค่ะ ดาวศุกร์และดาวราหูที่เล็งลัคนาเป็นจุดที่พินทุบาท เพราะฉะนั้นราหูจะมีสองแบบก็คือเป็นลักษณะของอะไรที่เกิดโชคลาภ เพราะราหูได้ตำแหน่งเทวีโชค แต่จะก่อเกิดความเครียดให้กับเจ้าชะตานั่นเองค่ะ เมื่อเล็งลัคนาของท่านเป็นจุดที่จะต้องปะทะจะต้องเจอความเครียดความคิดมากต่างๆ แต่ก็ยังเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภ ส่วนดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาในวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดก็จะเป็นจุดที่ตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการตั้งเป้าหมายอะไรไว้สูงแล้วไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ ก็พยายามลดระดับสิ่งต่างๆลงมาค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายไว้หากท่านพยายามทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนแผนได้ทั้งในเรื่องของการทำงานเรื่องสิ่งดีๆต่างๆ เพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะยกเข้ามากลุ่มร่วมด้วยในวันที่สิบเก้าแล้วก่อเกิดเป็นโชคลาภกับท่านนั้นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับความเครียดท่านต้องรู้จักปล่อยวาง สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง อุปสรรคปัญหาท่านหนีไม่พ้นค่ะ ยังไงก็ต้องเจอ เพราะฉะนั้นปรับทัศนคติตัวเองให้เป็นด้านบวกนะคะ ก็ถือได้ว่าจะต้องสร้างแรงพลังใจของตัวท่านเองให้เกิดในเรื่องของการเข้าใจสถานการณ์รอบด้าน และดาวตัวตนของท่านจะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในวันที่ แปด เมษายนกุมร่วมกับมฤตยู สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งเก่าเรื่องสุขภาพต่างๆยังคงเกิดขึ้นได้ดีและตัวท่านก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือมรณะอยู่ในภพมรณะก็หมายถึงความป่วยไข้ความพังทลายความเสียหายได้จบสิ้นแล้วถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนั่นก็หมายถึงสุขภาพของท่านจะฟื้นกลับดีขึ้นนะคะในช่วงระยะหลังจากวันที่แปดเมษายนไปแล้วค่ะและเรามาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กันค่ะดาวพระเสาร์มีการยกมาตั้งแต่หนึ่งมีนาเดือนที่แล้วเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุเกี่ยวข้องกับการศึกษาความมั่นคงต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านเรือนความเรียบร้อยต่างๆยกมาได้ตำแหน่งเกษตรเรือนที่สองในภพเรือนปุตตะแต่เสาเป็นดาวโทษทุกข์เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับการต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเพราะเสาในตำแหน่งนี้หลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนยังทำตำแหน่งโยกหลังกับดาวพฤหัสยังส่งคุณส่งสิ่งที่ดีๆให้ความพยายามของตัวท่านเองในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่เพราะเสาในภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับการมีความคิดใหม่ๆการทำอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวข้องกับบริวารบุตรหลานท่านต้องมีในเรื่องของการปรับโหมดไปสู่เรื่องราวของการพร้อมจะกระตือรือร้นในการเรียนรู้ในการที่จะไต่ระดับตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งค่ะและหลายท่านก็มีเกณฑ์ว่าช่วงที่ดาวเสาร์มาอยู่ในภพเรือนปุตตะเรื่องของการพูดคุยกับบริวารบุตรหลานลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าท่านต่างๆก็จะมีการปรับทัศนคติกันมากขึ้นยังคงเกิดจุดที่เป็นโชคลาภเพราะว่าราหูยังคงได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะและหลายท่านก็มีเกณฑ์ว่าคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่จะเข้ามาร่วมช่วยเหลือในการเลี้ยงดูบุตรหลานในการร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความคิดความเป็นตัวเองของท่านท่านจะมีในเรื่องของการได้แสดงศักยภาพมากขึ้นท่านจะมีในเรื่องของการนำประสบการณ์เก่าการนำสิ่งเก่าที่เกิดความผิดพลาดมาแล้วมาเกิดการเรียนรู้แล้วรีโนเวทหรือว่านำมาใช้ให้เหมาะกับการบริหารจัดการต่างๆสำหรับคนที่อยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารอยู่ในตำแหน่งของผู้จัดการประมาณนี้นะคะในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนอริและกุมร่วมกับดาวอาทิตย์คู่นี้ถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ถึงแม้จะอยู่ในทุสถานภพอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาผลนั่นหมายถึงผลประโยชน์ต่างๆมักจะมีคนมาขัดลาภผลหรือว่าอาจจะเจอเรื่องของอุปสรรคเข้ามาทดสอบนั่นเองค่ะและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนสัตชะด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็อาจจะเกิดจากเพื่อนร่วมงานอาจจะเกิดจากคนที่อยู่แวดล้อมตัวท่านหรือตัวท่านก็มักจะมีศัตรูติดมาตั้งแต่กำเนิดมาแล้วนะคะดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนอริอุปสรรคปัญหามักเข้ามาทดสอบเสมอแต่ท่านก็จะใช้ในเรื่องของสติปัญญาของท่านผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นๆมาได้ค่ะและในวันที่ สิบเก้า เมษายนดาวพฤหัสจะยกมาสู่ภพเรือนปัตตนิใครที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักใครที่ทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนหรือว่าการเข้าไปเป็นหุ้นส่วนของใคร การเข้าไปเป็น partner การมี partner หน้าใหม่เข้ามาร่วมสนับสนุนลงทุนต่างๆ เป็นจุดที่จะก่อเกิดโชคลาภ เพราะพฤหัสตำแหน่งนี้ทำตำแหน่งราชาโชคอะไรที่จะเกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริจะมีปัญหามาทดสอบเสมอ แต่เพื่อนฝูงก็มักจะให้ความใส่ใจให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการคำปรึกษานั่นเองค่ะ และหลายท่านก็มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะกลับมา คนรักจะกลับมาพูดคุยกัน แล้วก็ช่วยเหลือให้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นผลกำไรจากการทำงาน ให้ในเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตประจำวันต่างๆ มีเกณฑ์ว่าอาจจะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็ช่วยกันสร้างอะไรที่เกี่ยวกับงานใหม่ๆ เกี่ยวกับรายได้ใหม่ๆ หรือว่าเปิดช่องทางให้กับตัวท่านค่ะ และดาวอาทิตย์ก็ยกมาสถิตในภพเรือนปัตตนิของท่านด้วย เมื่อมากุมร่วมกันหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโต จะได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่าง การที่จะได้รับทรัพย์หรือว่าได้รับเรื่องของเงินทองก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ จะมากน้อยแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะประเมินเป็นตัวเลขได้ค่ะ อยู่ที่ว่าพื้นดวงชะตาเดิมของท่านหรือผลบุญเก่าของท่านนำมาให้เกิดโชคลาภหรือว่าเรื่องของการเงินการทองได้มากแค่ไหนค่ะ แต่เชื่อได้ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำงานแบบมี partner หุ้นส่วน หรือว่าใครที่มีการเซ็นสัญญาต่างๆ ใครที่มีเรื่องของคดีความต่างๆ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินรับทอง จะมีในเรื่องของการได้ลาภผลได้ผลประโยชน์จากปัญหานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นลักษณะของได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งไปประมาณนั้นค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าบริวารบุตรหลานลูกน้องคนที่แวดล้อมตัวท่าน จะมาร่วมส่งเสริมคิดในเรื่องของงานเสริมการหารายได้เพิ่มให้กับตัวท่าน ก่อเกิดเป็นจุดที่จะเอารายได้ส่วนนั้นเข้ามาจุนเจือในครอบครัว เข้ามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตัวท่านแล้วก็บริวารของท่านด้วยค่ะและเจ้าบ้านคือดาวอังคารมาอยู่ในภพสุภะแสดงว่าเจ้าเรือนปัตตนิเขามาอยู่ในภพเรือนนี้อะไรก็หมายถึงเรื่องของความสำเร็จ การแสวงหาความสำเร็จและมักได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ฝ่ายชาย มักได้ความช่วยเหลือจากเจ้านาย เจ้านายไว้ใจท่านในช่วงระยะนี้ แต่เมื่ออังคารมาอยู่ในบ้านของดาวพุธสิ่งที่ต้องระวังเลยคือเรื่องของการปะทะคารม การพูดจารุนแรงหรือว่าอะไรที่พูดแบบมั่นอกมั่นใจเกินไปหรือจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารก็ให้ออกไปในแนวทางที่นุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ จะทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดูท่านมากขึ้น จะทำให้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงาน มาคอยเสริมดวงชะตา เสริมโชคชะตาในเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษค่ะและมาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลก็คือตำแหน่งดาวอังคาร ดาวอังคารมาอยู่ในภพเรือนสุภะ และอยู่ในบ้านของดาวพระพุธ ถือได้ว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพเรือนสุภะคู่ครองคนรักก็ยังมีในเรื่องของการสร้างสิ่งดีๆให้แก่ท่าน การนำโชคลาภต่างๆมาให้ และมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีของขวัญถูกอกถูกใจ มีโปรเจกต์ต่างๆมาให้ทำ หรืออาจจะมีงานบางอย่างมาให้ทำ การเงินการทองก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้รับเงินก้อนเข้ามาทั้งท่านและคู่ครองคนรักของท่านในช่วงระยะนี้ค่ะ ถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ให้ระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการปะทะคารม เรื่องของการเก็บภาวะอารมณ์ของตัวท่านเอง อย่าพยายามเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ถือได้ว่าจุดนี้คู่ครองคนรักยังคงส่งเสริมกันได้อย่างดีค่ะ เพราะดาวดวงใหญ่ได้ตำแหน่งเทวีโชคก็คือดาวพระราหูซึ่งมาอยู่ในภพเรือนนี้ แล้วก็ยังมีดาวพระศุกร์ที่กุมร่วมด้วยไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนก็ระวังเรื่องความเครียด การเอาแต่ใจตัวเองของท่านอาจจะส่งผลให้เกิดในเรื่องของความไม่พอใจแล้วก็อารมณ์โมโหฉุนเฉียวเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่เชื่อได้ว่าดาวราหูที่มาอยู่ในภพเรือนปัตตนิของท่าน หลายๆท่านคู่ครองคนรักจะหันมาสนใจบุตรหลานบริวารของท่านมากขึ้น หรือบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าคู่ครองคนรักจะมีในเรื่องของการนำเงินมาให้ลงทุนบางอย่าง หรือว่าการเสนอที่จะให้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับของขวัญเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ของท่าน ก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่คอยส่งเสริมกันได้อย่างดีค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ซึ่งใช้ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดอยู่ในภพเรือนปัตตนิ ศุกร์เล็งลักก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่จะไม่ค่อยได้ดั่งใจท่านนัก แต่ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอคู่ครองคนรักจะได้พบเจอกับใครที่เข้ามาแล้วก็แจกขนมจีบท่าน มีการพูดคุย มีการเริ่มต้นความรักที่ดีต่อกันค่ะ และหลังจากวันที่ แปด เมษายน ดาวพระศุกร์มีการยกเข้าสู่ภพเรือนมรณะ และกุมร่วมกับมฤตยู มรณะอาจจะหมายถึงการเดินทางไกล มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักจากการเดินทางไกล การแยกย้าย การโยกย้ายต่างๆ หรือว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการปรับการเปลี่ยนสถานที่ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกับความรักและเมื่อมฤตยูกุมร่วมก็อาจจะได้พบเจอความรักแบบปุบปับ ศึกษาดูใจกัน หรืออาจจะเจอกันแค่ชั่วข้ามคืน เจอกันแค่ไม่กี่วันแล้วตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกันนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ถือได้ว่าดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของท่านมาอยู่ในภพเรือนปุตตะ ท่านก็มีเกณฑ์อย่างชัดเจนว่าหลังจากนี้ไป สอง ปีครึ่งมีเกณฑ์จะได้ลงทุนทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวบริวารบุตรหลานเป็นลักษณะของรายได้เสริมรายได้เพิ่ม ท่านจะมีการทำความเข้าใจคนในครอบครัวมากขึ้น เข้าใจศักยภาพของแต่ละคนมากขึ้น ก่อเกิดเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่มให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะ และดาวพฤหัสซึ่งยกมาสู่ภพเรือนปัตตนิของท่านเล็งลัคนาเป็นจุดที่จะก่อเกิดโชคลาภในเรื่องของการลงทุนอย่างชัดเจน อาจจะเกิดปัญหาขึ้นบ้าง อาจจะเกิดเรื่องของสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดขึ้นบ้าง แต่เมื่อพฤหัสมารักษาในภพเรือนนี้ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรัก หรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำอะไรแบบมีการค้าหุ้นส่วน partner หรือคู่สัญญาต่างๆ เกิดฟื้นตัวกลับได้ดีนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านได้ผูกลัคนาไว้แล้วก็อย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วย ให้ดูตามความหมายเจ้าเรือนของดาวที่มาตั้งรับนะคะ หากเป็นตำแหน่งดาวคู่ให้โทษก็จะลดหลั่นในเรื่องของคุณสมบัติด้านดีไป แต่หากเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันสิ่งต่างๆ ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ และตัวท่านในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของผู้ใหญ่ที่เอ็นดูแล้วก็คอยช่วยเหลือ ระวังในเรื่องคำพูดแค่นั้นเองสิ่งต่างๆ ก็จะกลับฟื้นได้ดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น เราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่าน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับทุกสาระดีๆ และหากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมฝากไว้ใต้คลิปนี้ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว ทักรายละเอียดมาได้อยู่ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวร การผสมภพเรือนหรือฟังในเรื่องของนิทานกรรม สามารถติดตามได้ใน playlist ขอบคุณกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวราศีตุลอดทนอีกนิดนะคะ ความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ